คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ตรวนธรณี ตรวนธรณี ตอนพิเศษคั่นเวลา เการักที่เกาหลี สอง น็อตกาย อ่า สบายสุดๆไปเลย น็อตทิ้งตัวหงายหลังลงไปบนเตียงนุ่ม จนแม้แต่กายที่เดินหิ้วกระเป๋าตามมายังอดหัวเราะให้กับความน่ารักสดใสของน้องไม่ได้ ไม่คิดจะช่วยพี่ถือกระเป๋าหน่อยเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับพี่กาย ตอนนี้เมื่อยสุดๆจนอยากจะนอนยาวๆ แล้วค่อยตื่นสักพรุ่งนี้เลย เด็กหนุ่มพลิกตัวคว่ำลงบนเตียง เท้ามือสองข้างไปที่คาง ส่งสายตามองไปยังคุณหมอสุดหล่อเบื้องหน้า จะว่าไปผมกับพี่กายเราไม่เคยมาเที่ยวเมืองนอกด้วยกันเลยนะครับ นั่นสิ กายวางข้าวของแล้วเดินมานั่งที่ข้างตัวน้อง นิ้วมือโอบศีรษะขึ้นมาวางหนุนบนตักตัวเอง พี่ขอโทษนะน็อต ถ้าไม่ใช่คุณป้าส่งพวกพี่มาอบรมพร้อมกับยู พวกเราคงไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้แน่เลย ในตอนนี้กายถึงจะมีคลินิกเป็นของตัวเอง แต่เขาก็ยังทำงานประจำในโรงพยาบาลของครอบครัววลันยู โดยมีเพื่อนสนิทอย่างหมอตรีร่วมงานอยู่ด้วย ซึ่งทั้งสามคนก็ได้รับทุนจากคุณหญิงราตรีให้เรียนต่อ เฉพาะทางโดยไม่ต้องชดใช้คืนแต่อย่างใด ไม่เป็นไรหรอกครับพี่กาย เราสองคนยังมีเวลาอีกเยอะ ผมเห็นภาพอนาคตที่พี่กับผมจะเดินทางไปเที่ยวรอบโลกกันด้วยแหละ คำพูดของน้องถึงกับทำให้กายขมวดคิ้วมองอย่างแปลกใจ ไหนลองนึกภาพที่น็อตเห็นให้พี่ดูหน่อยสิครับ ภาพของเหล่าบรรดาชายในวัยห้าสิบกว่า ปรากฏให้เห็นพวกเขาทั้งสี่คนโดยมีน็อต กาย บู และทาวินกำลังล่องเรือชมภูเขาน้ำแข็งที่ไหนสักแห่งในยุโรป กรีนแลนด์เหรอ ไม่รู้สิครับ พี่กาย แต่ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นภาพนี้ มันทำให้ผมรู้ว่าเราทั้งสี่คนยังมีกันและกันอย่างนี้ตลอดไป นักสืบหนุ่มหันซุกเข้าหน้าท้องของคนพี่ โอบมือกอดเอาไว้แน่น ผมดีใจนะครับพี่กาย ที่เราสองคนได้กลับมาเจอกันในชาตินี้อีกครั้ง ดีใจที่กรรมที่พวกเราเคยสร้างไว้ในอดีตสิ้นสุดลงได้สักที น็อตพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา กว่าพวกเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ ก็ต้องผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมามากมาย กายเพียงแค่ลูบไปที่หัวคนน้องอย่างเบามือ ความรู้สึกของเราสองคนมันผูกพันกันมาตั้งหลายภพหลายชาติแล้วนะ พี่ไม่แปลกใจหรอกที่เราสองคนจะได้กลับมาเจอกันอีก ต่อให้เป็นในชาติหน้า พี่ก็จะตามหาน็อตจนเจอ ไม่ว่าน็อตจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อืม น็อตเพียงแค่พยักหน้า เขาเองต่อให้อีกกี่ภพกี่ชาติก็จะตามหาพี่กายให้เจอเช่นกัน นี่พี่ถามอะไรหน่อยสิ กายพยุงตัวน้องให้ลุกขึ้นมานั่งดีๆ และสบตามองอย่างตั้งใจ อะไรเหรอครับ ตอนนั้นที่น้องหินขอให้น็อตช่วยดูอนาคตของเคนช่วงที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ น็อตไม่เห็นอนาคตของเคนจริงๆเหรอ กายเองก็ว่าจะถามคนรักอยู่หลายครั้ง ยิ่งเห็นรุ่นน้องอย่างเคนต้องทนเจ็บปวดมาหลายปีเขาก็อดห่วงไม่ได้ ก็ไม่เชิงไม่เห็นอนาคตของเคนครับพี่กาย เพียงแต่ในอนาคตนั้นมันไม่มีดินอยู่ตรงนั้นก็แค่นั้นเอง นักสืบหนุ่มก้มหน้าคิดทบทวนความทรงจำของตัวเองอีกครั้ง คนที่เคนฝากชีวิตด้วยในอนาคตเป็นใครผมก็ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยรู้จักมาก่อน ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นคนต่างชาตินะครับ ตอนนั้นผมเลยบอกน้องหินไปว่าไม่เห็นอนาคตที่ดินกับเคนจะได้อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าผมเล่าว่าเคนจะได้เจอกับผู้ชายคนใหม่ที่ไม่ใช่น้องดินแล้ว หินคงจะเสียใจไม่น้อยนะครับ ดีแล้วล่ะครับที่บอกกับหินไปแบบนั้น พี่เชื่อว่าลางสังหรณ์ของเรามันต้องไม่ธรรมดาแน่ ถึงขนาดตามพี่มาเกาหลีใต้แบบนี้น็อตคงจะรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่สินะ กายขยุมมือไปที่เส้นผมของน้อง จัดทรงจนเข้าที่ดี จะว่าแบบนั้นก็ได้ครับพี่กาย อันที่จริงแล้วพวกเราทุกคนไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ข้อมูลของดินที่นี่หรอกครับ เรื่องของเรื่องพายุเขาก็แค่อยากพาเคนมาเที่ยวให้หายเครียดก็แค่นั้นเอง แต่ผมกลับรู้สึกว่าการมาครั้งนี้มันต้องไม่สูญเปล่าแน่ งั้นก็ลองใช้ลางสังหรณ์ของเราพาพี่ไปเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ กว่าจะไปอบรมที่โรงพยาบาลมันก็บันมะรืนนี้เลย เพราะฉะนั้นเราสองคนก็ไปเที่ยวกันเลยเถอะเนอะ กายหยิบกระเป๋าสะพายขึ้นมาวางไว้บนตัก ก่อนจะล้วงหยิบเงินขึ้นมาสี่ปึกใหญ่ทั้งสีเหลือง สีเขียว สีแดง และสีฟ้า จนน็อตถึงกับตาโตไม่เคยเห็นเงินมากมายขนาดนี้มาก่อน พะพี่กายแลกมาเท่าไหร่ครับเนี่ย กายยกยิ้มมุมปากขึ้นอย่างอารมณ์ดี เกือบเกือบจะเจ็ดล้านวอนนะครับ ประมาณ สองแสนบาทนั่นแหละ พี่กะว่าจะมาเที่ยวรอบนี้ ถ้าน็อตอยากจะซื้ออะไรกลับไปฝากคุณแม่ก็เอาเลย เต็มที่ งานนี้พี่จ่ายไม่อั้นอยู่แล้ว โหยพ่อคุณแม่ต้องดีใจมากๆแน่เลย แต่แม่ผมเนี่ยขอแค่ได้ลายเซ็นดาราเกาหลีแม่ก็ดีใจแล้วล่ะครับ เฮ้ย น่าเสียดายที่คุณแม่ทาสตรีมาด่วนจากไปซะก่อนเนี่ยสิ พอพูดถึงแม่ของภูมิที่เพิ่งเสียไปเมื่อสองปีก่อนน็อตก็เศร้าลงแทบทุกครั้ง อย่าเสียใจไปเลยครับคุณแม่น่ะได้สิ่งที่ต้องการแล้วการที่ได้กลับมาเจอกลับมาอยู่กับลูกชายที่น่ารักอีกครั้งคุณแม่เองก็ไม่ได้มีอะไรค้างคาใจแล้วล่ะพี่ยังจำรอยยิ้มในคืนก่อนที่คุณแม่จะเสียได้อยู่เลยท่านจากไปอย่างมีความสุขและฝากฝังให้พี่ดูแลน็อตอย่างดีด้วย ตอนนั้นน็อตเอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมพูดกับใครเลยทั้งที่ก็รู้อยู่เต็มอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์เราต้องเผชิญตามวิถีชีวิตที่สำคัญคุณแม่ทาสตรีก็อายุเกือบจะร้อยปีแบบนั้นต้องถือว่าอยู่มาได้นานกว่าคนทั่วไปเยอะแล้วไปครับรีบเอาเสื้อกันหนาวออกมาใส่ได้แล้วคืนนี้อยากกินอยากเที่ยวที่ไหนขอให้บอกป๋ากายคนนี้จะจัดให้เอง งั้นผมไปชวนพวกบุ๊กก่อนนะครับพี่กายเมื่อคืนนั่งดูรายการสะใภ้เกาหลีแล้วอยากกินซังเกตทางไก่ตุ๋นโสมขึ้นมาเลยแหละครับ น็อตกระพริบตาออดอ้อนจนกายต้องดึงเข้ามากอดแล้วหอมไปที่แก้มในทันทีพร้อมกับกระซิบที่ข้างหู คนอื่นน่ะเขาหนีไปเที่ยวกันหมดแล้วล่ะตอนนี้เหลือแต่เราสองคนนี่แหละที่ยังอยู่ในห้องแต่ถ้าน็อตไม่อยากออกไปที่ไหนพี่จะอยู่กับเราห้องนี้ทั้งวันเลยก็ได้นะ กายได้ยินเสียงบรรดาน้องชายกับเพื่อนสนิทค่อยๆย่องหนีออกกันไปทีละคู่มาได้พักใหญ่แล้ว ร้ายกาจจริงนะไอ้พวกนี้จะไปไหนไม่มีชวนกันสักคำงั้นรีบไปกันเถอะครับพี่กายผมเองจะได้มีเรื่องเอาไว้โม้ให้กับพวกนั้นฟังว่าเราแอบไปทำเรื่องโรแมนติกที่ไหนกันบ้าง กายได้แต่ส่ายหัวมองน้องกุลีกุจอดึงเสื้อกันหนาวขึ้นมาสวม ไม่เป็นไรคืนนี้ยังอีกยาวไกลหลังกลับมาจากข้างนอกเมื่อไหร่กายตั้งมั่นว่าจะทำให้คืนนี้น็อตร้องเรียกชื่อเขาว่าลีมินโฮให้จงได้ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมดูตอนต่อไปเด้อจะตามมาติดๆนี่แหละ แบบรถไฟอ่ะปุ้นปุ้น
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio